วันนี้จะมาผัดฉ่ากุ้ง เนี่ยย่าก็ตำพริกไว้ ตำพริก แล้วก็ซื้อเครื่องมามันก็มี พริกไทยสดแล้วก็ กระชาย แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตำพริกใส่รวมไปเลยเนี่ยตำพริกใส่รวมไปเลย ย่าก็เนี่ยเอามาใส่รวมไปเลยแล้วย่าก็จะปรุงไปเลย จะเอาน้ำมันหอยอันนี้ เป็นซอส ใส่ซอสไปสักช้อนหนึ่งก่อน อ่ะช้อนครึ่ง เดี๋ยวเอาน้ำมันหอยมาใส่ อ้าวใส่ซอสไปช้อนครึ่ง แค่นี้ก่อน แล้วก็ย่าก็จะเอาน้ำมันหอย มาใส่ น้ำมันหอยก่อน เปิดน้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ยังไม่ได้เปิดเพิ่งซื้อมาใหม่ อ้าวเปิดแล้ว เปิดไปนี้ก็ใส่น้ำมันหอยไปสักสอง เดี๋ยวก่อน สัก3 ช้อนโต๊ะ เนี่ยเพราะว่ากุ้งเยอะ ผัดกับกุ้งผัดฉ่ากุ้ง กุ้งเยอะใส่ไปสักเดี๋ยวถ้ามันไม่เค็มไม่อะไรเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังอันนี้กุ้ง ย่าซื้อมาจากห้างเนี่ย ไปโลตัสและย่าก็เลยได้กุ้งมาหมดโลละ229 บาท หมดนี่คือ300เนี่ย300ค่ะย่าก็วันนี้จะผัดฉ่ากุ้ง เดี๋ยว ย่าเอาน้ำตาลใส่นิดนึง ใส่ไปในนี้เลยไว้เดี๋ยวก็ผัดทีเดียวเลย เนี่ย ย่าเอา น้ำตาลโรยไปในนี้เลยแล้วแต่ใครไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยแต่ย่าชอบหวานย่าก็ใส่เยอะหน่อย อ่ะแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็เอาชูรสใส่หน่อยนึงเพราะชูรสนี่ขาดไม่ได้ ถ้าไม่มีชูรสก็ไม่อร่อยย่าชอบกินชูรส นี่ ย่าก็ชูรสใส่ ไปปลายช้อนหน่อย เนี่ยใส่ไปในนี้เลย เอาละเดี๋ยวถ้าไม่เค็มไม่อะไรเราค่อยเติมทีหลังอันนี้แค่นี้ก่อน อันนี้วางไว้นี่ อันนี้ย่าก็จะเอากระทะตั้ง เลยย่าตำพริกกับ อันนี้ก็มีพริกขี้หนูตำกับ กระเทียม ก็นี้เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ย่าก็จะติดแก๊สใส่ไอ้นี่ก่อน ติดแก๊สไอ้ ใส่กุ้งผัดเลย เครื่องปรุงทำเรียบร้อยหมดแล้ว กุ้งมันจะได้ไม่สุกมาก กุ้งก็จะไม่อร่อย แก๊สก็ติด หัวมันพัง แก๊สต้องใช้มีดกดเนี่ย มีดก็กดไม่ลงอีก มีดเล็กไปกดไม่ลงอีก กดไม่ลงต้องเอามีดใหญ่ หัวมันพังตัวแก๊ส เอาละ เอาละ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนึง น้ำมันอยู่ไหน ขวดน้ำมัน ทีนี้ย่าก็เอาน้ำมันใส่หน่อยนึง นี่ ใส่ไม่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันมันจัด เอาละ ทีนี้ย่าก็จะเอากุ้งใส่ก่อน กุ้งเยอะเลย แต่ไม่รู้จะทำหมดหรือเปล่า นี่กุ้ง เยอะมาก กุ้งเยอะมาก ย่าก็จะเอากุ้งใส่เลย เพื่อเบาแก๊สหน่อย แก๊สแรงไป แก๊สแรงกระเด็น กุ้งสุกมากก็ไม่อร่อย เนี่ย สงสัยจะทำครึ่งเดียว เดี๋ยวต้องโทรเรียกลูกๆมากินพร้อมกัน ลูกหลาน ทอดไก่ไว้ให้หลานเขาด้วย ทอดปีกไก่ อันนี้เหลือไว้หน่อย เอาไว้แกงเลียง หรือเขาจะไม่พอกินเขา มันหลายคนนะ เอาหมดไปเถอะ หลายคน หมดไปเลย หลายคน สี่ห้าคน เดี๋ยวไม่พอกินกัน ลูกๆหลานๆลูก เดี๋ยวเอา ฉลิวก่อน ฉลิวคนก่อน เนี่ย พอนั่น พอกุ้งชำลาหน่อยก็ใส่เครื่องไปเลย แล้ววันนี้จะผัดแห้งๆ จะไม่ให้มีน้ำ เพราะมันเป็นผัดฉ่า นี่ พอย่าไปเจอกุ้ง โลละ229มันก็ไม่แพงไง วันนี้ไปโลตัสข้างบ้านมา ก็เลยไปได้กุ้งมา ย่าก็กุ้งไม่แพงเท่าไหร่ก็เลยได้เอามาผัดฉ่า ทีแรกว่าจะแกงเลียง อยากจะกินผัก แต่ย่าไม่ได้ซื้อหัวหอมแดงมา ย่าก็เลยทำไม่ได้ ก็เลยต้องผัดฉ่าเลย เพราะเครื่องผัดฉ่ามันมีอยู่แล้วไง ย่าก็เลยต้องผัดฉ่าเลย นี่ไฟแรงหน่อย กุ้งมันจะได้สุกง่าย อันนี้พอใส่เครื่องไป เดี๋ยวถ้าเกิดมัน รสมันจืดไปยังไงก็ค่อยเติม ถ้าไม่จืดมันก็พอดี แต่กุ้งก็มันก็จะได้ไม่มีน้ำออก อันนี้ โหกุ้งก็ตัวใหญ่นะเที่ยวนี้ โลละ229ก็ไม่แพงวันนี้โลตัสเขาลดราคา นี่ใช้ได้ อันนี้ก็จะใส่ พริกลงไปเลยพริกที่ปรุงแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลย ย่าก็ใส่ลงไปเลยเนี่ย แล้วก็คน ย่าใส่ไปเลย ย่าใส่ไปเลยกุ้งตัวเบ้งๆวันนี้ ก็คงจะแซ่บอยู่พริกไทยสดด้วย ใบมะกรูด แล้วก็กระชาย ย่าว่าหั่นเห็ดไว้แล้วเดี๋ยวจะใส่เห็ดหน่อย อยากจะกินเห็ด ซื้อเห็ดมาหลายอันอยู่ แต่ย่าอยากจะกินเห็ดอยู่ ใส่เห็ดหน่อยก็ดีเนี่ยปนเห็ดไปนิดนึง ย่าอยากกินเห็ด ใส่หลายอย่างเต็มกระทะเลย เต็มกระทะอึบทึบ แต่ก็น่ากินเลยอ่ะ คนแรงไม่ได้เลยกระทะมันเล็ก ย่าไม่มีกระทะใหญ่ไง สงสัยจะไม่เค็มไม่อะไรแน่เลย เพราะว่าของมันเยอะไง ของมันเยอะ อันเนี้ย น่ากินมาก น่ากินสุดๆหอมเลยอ่ะ หอมไปข้างนอกไหมเพื่อนๆ <laughs> ขนาดไม่ใส่อะไรนะน้ำยังออกจากกุ้งเลยเนี่ยน้ำยังมีเลยอ่ะแต่มีนิดหน่อย เดี๋ยวจะชิมรสแล้ว ก็ต้องใส่จะต้องใส่น้ำมันหอยอีกหน่อยแลไม่เข้มข้น ใส่น้ำมันหอยอีกหน่อยแล้วพอดีเลย หวานเหวินพอดีเลย กำลังอร่อยเลย เดี๋ยวต้อง โทรเรียกลูกๆเข้ามา มีกะเอา มีตองตวงเติงละกะเอา เอาโอเค แค่นี้ กะเอา อันเนี้ยอร่อยแล้วไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นอร่อยแล้ว อร่อยรส เดี๋ยวให้เห็ดสุกหน่อย ต้องใส่น้ำเห็ดออกแน่เลยว่าจะผัดแห้งๆสักหน่อยเถอะ แต่ต้องเอาให้เห็ดสุกอีกหน่อย โอ้โหน่ากินมากผัดฉ่าวันนี้ เพื่อนๆ กุ้งตัวเบ้งๆ เผ็ดร้อนจ้า ชิมกำลังอร่อยเลยก็ชิมอีกทีนึงเอา ชิมอีกทีนึง อร่อยแล้วค่ะ อร่อยเลิศหรู เดี๋ยวเอาให้เห็ดสุกอีกหน่อย เห็ดสุกก็โอเคแล้ว อันเนี้ยแล้วทอดไก่ด้วยนะ วันนี้ทอดปีกไก่ให้หลาน ทอดให้หลานกินคนเดียวลูกไม่ต้องกิน เพราะว่าหลานยังเด็กอยู่ ลำเอียงแล้วย่า รักหลานมากกว่าลูกแล้วลำเอียง แต่ให้หลานกิน อันนี้เผ็ดนี้หลานเขาจะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทอดปีกไก่ไว้ให้เขาแล้ว โหสุดยอดมากเลย น่ากินผุดๆวันนี้ จากจะแกงเลียง แต่เสร็จแล้วลืมซื้อหอมแดง ก็เลยไม่ได้แกงก็เลยมาผัดฉ่า นี่แหละ ผัดฉ่า สุดยอด เรียบร้อย วันนี้ก็มีแค่นี้แหละผัดฉ่า แค่นี้แหละจ้าสวัสดีจ้า